แมนเชสเตอร์ซิตี้ยื่น 45-50 ล้านปอนด์ล่าตัวคาลวิน ฟิลลิป เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมยื่นข้อเสนอ 45-50 ล้านปอนด์ให้กับลีดส์ยูไนเต็ดเพื่อพิจารณาล่าลายเซ็นกองกลางทีมชาติอังกฤษอย่างคาลวิน ฟิลลิป เพื่อมาเป็นตัวแทนของเฟอร์นันดินโญ่ที่เพิ่งอำลาเรือใบหลังจากจบฤดูกาล ซึ่งทัพเรือใบสีฟ้าได้จับตามองฟิลลิปมาตั้งแต่ช่วงปลายฤดูกาลก่อน โดยกุนซืออย่างเป๊ป กูดิโอลาต้องการให้มาสลับหรือคอยแย่งตำแหน่งกับกองกลางชาวสเปนอย่างโรดรีเพื่อให้เกิดการแข่งขันภายในทีมมากขึ้น คาลวิน ฟิลลิปมีฟอร์มที่โดดเด่นมากจากยูโร 2020 ถือว่าเป็นดาวเด่นคนใหม่ของทัพสิงโตคำรามเลยทีเดียวก็ว่าได้ แม้กระทั่งมีคนบอกว่าเขาผ่านบอลได้แม่นยำเหมือนอันเดรีย เปียโร เข้าสกัดบอลได้ดุดันเหมือนเจนาโร กัตตุโซ และมีการลากเลื้อยที่คล้ายกับริคาโด กาก้ากันเลยทีเดียว ปัจจุบันคาลวิน ฟิลลิปเล่นให้กับลีดส์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ ฟิลลิปลงเล่นไปทั้งหมด 20 นัด บวกกับ 1 แอสซิสต์ พาลีดส์ยูไนเต็ดรอดตกชั้นอย่างเหลือเชื่อในฤดูกาลที่ผ่านมา